พวกเราชาวพุทธนี่รู้สึกห่างเหินต่อศาสนามากทีเดียวใกล้ชิดติดพันกับกิเลสตัณหามากขึ้นทุกวันทุกวันการลืมเนื้อลืมตัวที่จะสร้างกองทุกข์มาจึงหนาแน่นด้วยกัน ไม่ว่าบ้านในเมืองใดบ้านไหนที่ว่าเจริญมันเจริญด้วยฟืนด้วยไฟจากกิเลสที่หัวใจคนทั้งนั้นนะ ถ้าไม่มีธรรมอยู่ที่ไหนใครจะอวดว่าบ้านใดเจริญอย่ามาอวดว่างั้นเลย ทำจับปั๊บเดียวนี่รู้ครอบโลกธาตุ จะเอาที่ไหนมาเจริญเจริญอย่างเช่นอย่างนักโทษไปอยู่ในเรือนจำชื่อเขาว่าเจริญมันก็มีแต่ชื่อแหละ ตัวมันก็เป็นนักโทษไอ้เราบ้านเมืองเราตัวของเราว่าเจริญเจริญมันก็มีแต่ชื่อตัวเราเป็นฟืนเป็นไฟดีดดิ้นอยู่ เหมือนคนจะตายนั่น ให้พากันสร้างจิตใจ ด้วยความดีงามความสงบร่มเย็นของใจเกิดขึ้นแล้วไปที่ไหนสบายนะ ไม่เดือดร้อน ถ้าถ้าโลกวันนี้ต่างคนต่างมีธรรมสอดแสวงหาธรรมแล้วโลกนี้จะสงบร่มเย็นมากไม่ไม่มีอะไรเกินโลกมนุษย์นะ มาเพราะมนุษย์นี่ฉลาด ฉลาดหาความดีใส่ตนสอดแสวงหาอาธรรมใครอยู่ที่ใดที่ใดทั่วแดนโลกธาตุนี้ให้ต่างคนต่างสอดแสวงหาธรรมมาบำรุงจิตใจของตนแล้วต่างคนจะมีความสงบร่มเย็น เห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายเห็นโทษแห่งความดีความดิ้นความทะเยอทะยานลงโดยลำดับ แล้วก็เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันหมดเขาก็ไม่อยากตาย ไปรังแกหรือไปทำลายเขาทำไมมนุษย์อยู่กันทั่วโลกไปบีบี้สีไฟเขาด้วยอำนาจป่าป่าเถื่อนๆทำไมอืม เขาก็มีหัวใจเหมือนเรามีคนมาบีบเราเราเสียใจไหมหรือมีคนมาทำลายเราเราเสียใจไหมสัตว์โลกทั้งหลายไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ทั้งหลายเขาก็เป็นเช่นเดียวกันเมื่อมีธรรมเข้าสู่หัวใจและประสานถึงกันหมด แล้วไม่ทำลายกันไม่เบียดเบียนกันเห็นอกเห็นใจกันนี่แหละโลกสุขสุขที่ตรงนี้นะไม่ได้สุขที่ว่าสมบัติเงินทองกระเป๋ามีมากมีน้อยมันเจริญมันก็เจริญด้วยอิฐด้วยปูนด้วยหินด้วยทราย เท่านั้นเองมันจะเจริญเลยถ้าทำไม่เจริญในใจไม่มีความหมายให้พากันสร้างธรรมให้เจริญในใจทุกคนทุกคน เราอยากจะให้ธรรมพระพุทธเจ้าได้แผ่กระจายไปทั่วโลกโลกจะได้รับความสงบร่มเย็นสมว่ามนุษย์เหล่านี้ฉลาดเสียที อันนี้ว่ามนุษย์ฉลาดอะไรมันฉลาดกัดกันยิ่งกว่าหมานั่นสิ มันฉลาดอะไรมันจึงไปทำอย่างนั้นผู้ใหญ่ฉลาดยิ่งเบ่งนั่น เบ่งลงไปเท่าไรทำความเดือดร้อนแก่ผู้น้อยกระเทือนไปทั่วโลกดินแดนพากันจำมันนะวันนี้เทศไปเทศไปก็รู้สึกเหนื่อยๆเอาละพอสมควรแก่กาลเวลา